สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจ วันนี้ผมอยู่ที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 44 นะฮะหรือว่าปี 2023 เดี๋ยวปีนี้จะมีรถรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะเราอาจจะดูไม่ได้ครบทุกคันนะ เพราะว่ารถวันนี้น่าจะเยอะมากๆ เดี๋ยวเราจะเลือกเฉพาะคันที่เป็นไฮไลท์มาให้ดูเลยนะฮะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาหรือไม่สะดวกเดินทางมา เดี๋ยวดูคลิปนี้รับรองว่าได้จุใจกับนวัตกรรมใหม่ในปีนี้อย่างแน่นอนไปดูกันเลยครับขอเริ่มที่ Honda กันก่อนเลยนะฮะในปีนี้มีการเปิดตัว CRV โฉมใหม่นะฮะ Generation ที่ 6 นะครับ รอบนี้ได้ข่าวว่ามีเปลี่ยนเครื่องยนต์ด้วยนะครับ มี 2 สเปคด้วยกันก็คือเครื่องไฮบริด 2.0 นะฮะแล้วก็ 1.5 เทอร์โบเรียกว่าใช้สเปคเดียวกับ Accord เลยนะฮะ ก็มีเปิดตัวรอบนี้นะฮะโฉมใหม่โมเดลใหม่ล่าสุดนะฮะมีทั้งตัวท็อปของเครื่อง 1.5 เทอร์โบแล้วก็ตัวท็อปของไฮบริด สีขาวคันนี้เป็นตัวท็อปของเครื่อง 1.5 เทอร์โบเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าสเปคเป็นยังไงนะฮะ ตัวนี้ 1.5 เทอร์โบท็อปสุด ของ 1.5 นะท็อปของ 1.5 1,649,000นะฮะ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel drive ด้วย นะครับเกียร์ CVT นะฮะ อัตราสิ้นเปลือง 13.5 นะครับ รอบคันก็หน้าตาประมาณนี้ นะครับ รอบคันประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราดูรอบคันไปก่อนละกันด้านในเบาะกลางเลื่อนได้นะครับ3แถวเหมือนเดิมฮะเหมือนเจนที่5นะครับเบาะ3แถว7ที่นั่ง มีซันรูฟด้วยนะครับตัวท็อปของ 1.5 นะฮะภายในแบบนี้นะนี่ อารมณ์เหมือนซิตี้ไงก็ไม่รู้พวงมาลัยเดี๋ยวนี้เหมือนกันหมดเลยนะ Accord Civic City มาสไตล์เดียวกันหมดนะหน้าตาแบบนี้นะฮะ ด้านหน้าก็แบบนี้นะฮะ ตัวถังอาจจะเตี้ยลงกว่ารุ่นที่แล้วนิดนึงนะครับ body เดี๋ยวนี้ Honda เขาจะออกแบบไม่ได้สูงมาก นะครับ ก็จะดูความสูงก็จะลดลงนะครับกว่าเจนที่แล้วนิดหน่อยครับส่วน CRV ตัวท็อปอีกเครื่องหนึ่งนะฮะก็คือ 2.0 Hybrid นะครับตัวนี้ก็มาด้วยค่าตัว 1,729,000นะฮะใช้สีน้ำเงินเป็นสีโปรโมทด้วย นะครับนี่ตัวท็อปสุดเลยนะ RS นะครับเป็นไฮบริด นะครับ เรามาต่อกันที่บูธของ Ford เลยนะครับรอบนี้นี่ได้ข่าวว่ามีเปิดตัว
หรูหราลงตัวมาพร้อมกับระบบเพิ่มความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าระบบช่วยการขับขี่ขั้นสูงระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อ
รุ่นใหม่ครับ Ranger Stormtrak ไม่ใช่แค่ Wildtrak นะฮะรอบนี้มี Stormtrak
กระบะท้ายตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายสะดวกและทนทาน
นี่ Stormtrak Ranger Stormtrak
มีบันไดเหยียบข้างกระบะท้าย พร้อมช่องจ่ายไฟในกระบะท้าย และช่องเสียบปลั๊กแบบ AC กำลังไฟถึง 400 วัตต์ ภายในห้องโดยสารออกแบบให้กว้างขวางและทันสมัยในระดับพรีเมียม เบรกมือไฟฟ้า แผงหน้าปัดดิจิตอลใหม่ แสดงภาพกราฟิกและแอนิเมชันมาพร้อมหน้าจอแบบสัมผัส
Ranger Stormtrak นะครับ
ความคมชัดสูง 12 นิ้วทำงานร่วมกับระบบสั่งงานด้วยเสียง
Next Gen Ranger Stormtrak นะฮะ
Sync 4A ซึ่งเป็นระบบเชื่อมต่อการสื่อสารที่จะมีในรถ Ford Generation ใหม่ทุกรุ่นกล้อง
มี Wildtrak แล้วตอนนี้มี Stormtrak แล้วนะฮะ เดี๋ยวดูราคาหน่อย
360 องศารอบคัน เพื่อให้จอดรถได้สะดวกยิ่งขึ้นในพื้นที่แคบ และช่วยเหลือผู้ขับขี่ในเส้นทางที่มีความสมบุกสมบัน พร้อมโมเด็มที่ติดตั้งมากับรถ
ครับ
คุณจึงเชื่อมต่อกับรถได้ทุกที่ตลอดเวลา ด้วยเทคโนโลยีช่วยในการขับขี่อัจฉริยะครบครันเช่นระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติพร้อมระบบ
ด้านในก็มาด้วยสีดำล้วนๆเลย ครับดำตัด กับสีแดง
Stop and Go เบรกมือไฟฟ้า
มีแอร์หลังด้วย
พร้อมระบบ Auto Brake Hold และสำหรับรุ่น Wildtrak 4x4 มาพร้อมกับ diff lock หลังแบบไฟฟ้า ระบบเลือกโหมดการขับขี่ 6 โหมดแบบหมุน Off Road Screen ช่วยให้ลุยทุกเส้นทางได้ง่ายยิ่งขึ้น Ford Ranger Sport และนี่คืออีกหนึ่งรุ่นหลักในตระกูล Ford Ranger ที่ตอบโจทย์ความชอบของลูกค้าชาวไทยที่ชื่นชอบการแต่งรถด้วยภายนอกและภายในตกแต่งสไตล์สปอร์ต
1,264,000 นะครับ โอ้โห เรียกว่า แพงกว่า Ranger Wildtrak
มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล
นะ
2.0 ลิตรเทอร์โบทำงานคู่กับเกียร์ธรรมดา
แต่ยังไม่เท่า Raptor ฮะ
หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดพร้อมโช้คอัพแบบ monotube ตอบสนองการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น
รองจาก Raptor นะแต่เหนือกว่า Wildtrak นะครับ 2.0 Bi-Turbo Auto 10 Speed นะครับ
โดดเด่นด้วยไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED ล้อดีไซน์ใหม่ขนาด 10โปรแกรม
ดีเซล
Ford Care
แต่ว่าที่ไม่เหมือนคือชุดแต่งนะครับ
ปิดท้าย Ford Ranger รุ่นใหม่ด้วย Ford Ranger XLS เกียร์ออ
ชุดแต่งจะ เยอะ กว่า Wildtrak มาต่อกันที่แบรนด์รถยนต์จากประเทศจีนกันบ้างนะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้า EV นะฮะ หลังจากที่เปิดตัว Atto 3 ไปเรียบร้อยแล้วก็รอบนี้มีเปิดตัวเพิ่มหลายรุ่นเลยนะฮะ ที่เห็นนี้เป็น BYD Frigate 07 นะ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นแค่ concept car นะฮะ ตัวที่ขายน่าจะเป็นตัวนี้ นี่อันนี้ Atto 3 น่าจะเป็นตัวนี้ฮะ BYD Seal BYD Dolphin เจ้าโลมานะครับ โอ้สีสวยเลยนะฮะ สีออกม่วงๆนะครับ สะท้อนแสงนี่สวยมากๆ BYD Dolphin เป็น EV 100% ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะฮะ BYD Dolphin โลมาสีม่วง เป็นทรงฮัชแบ็ก5ประตูนะครับ ไซส์ก็ประมาณเก๋งขนาดเล็ก มีโลโก้โลมาน่ารักน่ารักด้วยนะฮะ BYD Build Your Dream นะครับ ด้านในหรูหราใช้ได้นะครับ มีหน้าจอ iPad ด้วย ปั๊บ
ข้างหลังเนี้ยเหลือเฟือเลยฮะ legroom ค่อนข้างเหลือเยอะเลยครับผม
เกียร์เป็นแบบนี้นะฮะ
ครับผม ตัวนี้ standard วิ่งได้ 410 ครับ 410 ใช่ฮะ
เท่าที่ดูน่าจะขายรุ่นเดียวนะฮะ รุ่น Standard Range ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 410 กิโลเมตรนะฮะ เดี๋ยวขอดูข้างใน คนขับนิดนึงนะฮะ
ไม่ 44.9 ครับผมจะเล็กกว่าตัว standard ของ Auto
นี่นะครับ วัสดุใช้ได้เลย
ราคายังไม่แจ้ง
นี่ครับ EV ตัวถัดมานะฮะ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ BYD Seal เจ้าแมวน้ำนะฮะ มาด้วยสีฟ้า โอ้โห สวยมาก นะครับ เดี๋ยวนี้รถ EV จากจีนนี่ออกแบบไม่ธรรมดานะฮะ ไม่ใช่ออกแบบ ธรรมดาไม่ธรรมดานะ ออกแบบแบบ ร้ายกาจร้ายกาจนะฮะ ดู สวยมากนะ เป็น EV 100% มีเบาะไฟฟ้าด้วย ด้านในหลังคาโปร่งแสงแบบนี้นะ เฮ้ย พวงมาลัยซ้ายเหรอเนี่ย แสดงว่ายังไม่ได้ขายในไทยนะ นี่ยังพวงมาลัยซ้ายอยู่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่ไฟท้ายสวยมากนะ เบาะก็ดูสวยมากนะครับ วัสดุ ก็ดีเลย ดีไซน์ก็ดู อิว มาต่อกันที่บูธโตโยต้ากันบ้างนะครับ วันนี้มีรถไฮไลท์ที่น่าสนใจอยู่ 2 คัน 2 รุ่นนะครับ อาจจะเป็นรถที่ยังไม่ได้ขายในไทยอย่างจริงจังนะฮะ แต่ว่าเปิดตัวที่ประเทศญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ New Prius ครับ เป็น Prius Gen ที่ 5 นะฮะ เรียกว่าเป็นต้นแบบของรถไฮบริดเลย นะครับ ก็ปัจจุบันนี้ยังไม่ได้เอาเข้ามาขายในไทยนะฮะ แต่วันนี้เอามาโชว์ให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ ทาง Toyota ก็บอกว่าเดี๋ยวดูเสียงกระแสตอบรับในไทยก่อน ถ้ากระแสตอบรับดีอาจจะกลับมาขายอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ ใครที่เน้นความประหยัดพลังงานสะอาด เทคโนโลยีต้นแบบของไฮบริดนี่ครับ New Prius นะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูใกล้ๆเลย โอ้โห ใช้สีเหลืองเปิดตัวนี่ จี๊ดมากนะครับ New Prius Gen ที่ 5 นะฮะ ไฮบริดแท้ๆ โอ้ผมว่าสวยขึ้นเยอะเลยนะฮะ ลุคมันดูเหมือนรถซุปเปอร์คาร์เลยฮะ ยังมีความเป็นฮัชแบ็กเท่ๆนะฮะ แต่ว่าดูแบบรวมๆแล้วดูสปอร์ตขึ้นนะ ดูมันโฉบเฉี่ยว ออกทรงสปอร์ตเลยแหละ นะครับ ไฟหน้าเท่มาก นะครับ ไฟหน้าสวยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันกันไปก่อนนะฮะ ใช้กระจกข้างสีดำเงาด้วยนะฮะ ตัดกับรถสีเหลืองแล้วดูเด่นมากๆ ด้านหลังเท่มากนะครับ นี่ ถ้าไม่ติดตาโตโยต้านี่อาจจะคิดว่า เอ๊ะ EV หรือเปล่า นะฮะ ผมว่าลงตัวมากๆนะฮะ อยากให้ เข้ามาขายในไทยเหลือเกิน ด้านในส่องเอา ประมาณนี้นะ ด้านใน นี่นะครับ สเปคผมยังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยว จะหามาให้ละกันนะครับ สเปคไม่รู้เป็นยังไงนะ แต่ดีไซน์สวยครับสวย อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นอะไรครับเนี่ย LPG Hybrid Taxi Concept นะครับ เป็นไฮบริดฮะ ไฮบริดผสมกับ LPG เพิ่งเคยเห็นนะฮะ น่าจะเป็นตัวแรกในโลกฮะ LPG รวมกับไฮบริด ปกติเราเจอแต่น้ำมันกับไฮบริดนะฮะ อันนี้ LPG กับไฮบริด คือมีแบตเตอรี่ไฮบริดด้วย คือวิ่งด้วยไฟฟ้าก็ได้ LPG ก็ได้ น้ำมันได้หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวดูให้นะ ให้ดูดีไซน์ก่อน นะ น่าสนใจน่าสนใจ นะครับ นี่เขาโชว์การเก็บสัมภาระให้ดู นี่ ห้องโดยสารเป็นยังไง กว้างมาก โอ้นั่งสบายนะฮะ เก็บสัมภาระน่าจะได้เยอะ โอ้ ด้านหน้าดูล้ำมากเลยฮะ ล้ำเกินกว่าจะเป็นแท็กซี่นะฮะ ผมว่า ตัวนี้น่าสนใจน่าสนใจ สเปคผมก็ยังไม่เห็นนะฮะ แต่ดูจากสีแล้วน่าจะมีขายในไทยนะฮะ เร็วๆนี้ เป็นประตูสไลด์ด้วย ขึ้นลงสะดวกสบายนะฮะ อ๋อ ปั๊บ เลขตัวถังขึ้นต้นด้วย NTP นะครับ เขาผลิตที่ญี่ปุ่นนะฮะ Toyota Japan เป็นสเปคของญี่ปุ่นเลย นะฮะ เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะเห็นในกรุงเทพนะครับ แต่เป็นล้อกระทะนะฮะ แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์ในงานนี้นะครับ กับบูธ Great Wall Motor นะฮะ กับเจ้า Great Wall Tank 500 นะครับ เป็น Full Size SUV นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันเลยนะฮะ เห็นว่าเป็นไฮบริดนะครับ ไฮบริด นะครับ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ เป็น SUV รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ สมรรถนะเยี่ยมนะ แนวท่องเที่ยว สมชื่อแทง500 จริงๆนะ ออกแบบแบบ บึกบึนแข็งแรงนะ เหมือนรถถังเลยนะฮะ แทง500 นะครับ ตัวนี้เห็นว่าได้ข่าวว่าขึ้นลายผลิตที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะครับแทง500นะด้านหลังนะก็มีความ ละม้ายคล้ายกับ อะไรอะ Land Cruiser นะฮะ เป็นรถโอ้ไซส์ใหญ่กว่าที่เราเห็นในรีวิวก่อนหน้านี้นะพอมาดูตัวจริงมันใหญ่จริงๆนะฮะ ด้านบนเป็นยังไง มีซันรูฟนะครับ ด้านในนะครับห้องโดยสารจัดว่ากว้างเลยนะครับ โอ้วัสดุถือว่าดูดีนะ นี่มีซันรูฟด้วยนะฮะกว้างนะกว้างกว้างใช้ได้เลยโอ้วัสดุ หรูหราไฮโซมาก นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบนี้ นะครับนี่นะฮะ โอ้เกียร์เท่มากนะครับ นี่ มีบันไดขึ้นลงด้วยสามารถพับเก็บได้ เรามาดูบูธฮุนไดกันต่อเลยนะครับรอบนี้มีเปิดตัวรถที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็น รถในสไตล์มินิ MPV นะฮะ Hyundai Stargazer นะครับ ผมเพิ่งเคยได้ยินชื่อแล้วก็ได้เห็นตัวจริงครั้งแรกก็ในงานนี้เลยนะฮะ Hyundai Stargazer เป็นมินิ MPV นะฮะขนาดกลางนะฮะขนาดก็ใกล้เคียงแนวพวก Xpander BRV Veloz นะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูกันเลยว่าข้างในเป็นยังไง โอ้6ที่นั่งเหรอครับเนี่ย ตรงกลางแยกนะครับ ด้านหน้าแบบนี้นะฮะ ตรงกลางดีไซน์ค่อนข้างแปลกนะฮะมา6ที่นั่งเลย เพราะฉะนั้นก็เดินเข้าเดินออกได้นะครับ ด้านหลังด้านหลังผมว่านั่งสบายนะครับ ดูที่หย่อนขาเขาค่อนข้างสูงค่อนข้างลึกน่าจะนั่งสบายนะฮะ แอร์เพดานก็มีนะครับ ด้านซ้าย นะครับเป็นอย่างนี้ นะครับภายในถือว่ากว้างนะครับ Hyundai Stargazer ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ด้านหน้าก็ดูเท่มากๆเลยนะฮะ นี่นะฮะดูโค้งมนสวยนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ กว้างนะครับ แต่ตัวนี้ไม่รู้ท็อปหรือเปล่านะเดี๋ยวเราดูสเปคก่อน นี่นะครับ สีแดงก็สวยนะครับ ราคา 889,000 บาท Smart 6 Stargazer Smart 6 นะฮะ เป็นเครื่อง 1,500 เหรอ โอ้ ก็ตามสเปคนะฮะ segment เดียวกับ BRV Veloz Xpander นะ 6 ที่นั่งนะฮะ เบนซิน ผลิตอินโดนะฮะ เติมได้ถึงอะไร เดี๋ยวดูก่อน เติมได้แค่เบนซินนะครับ สิ้นเปลือง 100 หาร 5.4 ก็ 10 ปลายๆนะครับ ไม่แน่ใจน่าจะขายรุ่นเดียวนะ พอดูออปชั่นข้างในเหมือนกันหมดเลยฮะ ทุกคัน น่าจะขายรุ่นเดียว น่าสนใจครับ เอาเดี๋ยวอีก 4 ปีเจอกันนะฮะ ที่ 19 ศรีปกรณ์ วันนี้มาดูไปก่อนนะ เดี๋ยวอีก 4 ปี เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะทุกคน อีก 4 ปีเดี๋ยวผมได้มีโอกาสขับแน่ๆ ผ่านบูธนี้ก็ต้องแวะซะหน่อยนะฮะ เพราะว่าเห็นว่าเป็นรถที่มีคันเดียวในโลกฮะสำหรับคันนี้เลย Porsche 911 Carrera GT นะฮะ ฉลองครบรอบ 30 ปีนะฮะ ที่ Porsche เข้ามาดำเนินกิจการในประเทศไทยนะ ออกสีพิเศษมาเลยนะฮะ Seven Color Edition นะครับ โอ้โห กี่สีวะเนี่ย 7 สี เหลือ โอ้ล้อแม็กก็เท่นะฮะ ล้อแม็กมันออกเหลือบส้มๆด้วย สวยมากนะครับ Porsche 911 Carrera GT วันนี้เราก็ดูกันมาพอสมควรแล้วนะ จริงๆ วันนี้ที่ผมดูมันเยอะกว่านี้มากๆนะ แต่ว่าคงจะเอามาลงทั้งหมดคงไม่ได้ก็เลยเลือกเฉพาะไฮไลท์มาให้ท่านผู้ชมดูเป็นน้ำจิ้มละกันนะฮะ ก็เชื่อว่าอีกน่าจะไม่เกิน 5 ปีนะ แต่ละรุ่นที่ผมดูวันนี้เดี๋ยวผมน่าจะได้รีวิวแน่ๆนะครับใครชอบรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ งานบางกอกมอเตอร์โชว์นะครับ ครั้งที่ 44 นะฮะ ปี 2023 นะที่ Impact Challenger Hall ก็เดี๋ยววันนี้ก็คงจะประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้นะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดเป็นกำลังใจนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเชื่อว่าวันนี้ที่ได้ดูไปหลาย ๆ รุ่นนี้อีกไม่เกิน 5 ปีนี่ผมน่าจะได้รีวิวที่ 19 ศรีปกรณ์นะฮะวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาก ๆ นะครับสำหรับงานพาเที่ยวบางกอก International Motor Show 2023 วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.